สวัสดีครับ ถอดเอ่อมูเล่ครับผม แล้ว ผมยังตอนตอนนั้นยังไม่ได้ถอดหม้อน้ำผมก็ดึงมูเล่มาแล้ว มันไม่ออกแล้วคีมมันหลุดนะครับผมด้ามคีมมากระแทกเห็นไหมเห็นชัดไหม มันกระแทกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สองจุด นะครับผม คือ เออ เซนโตไม่คิดว่ามันจะบุบง่ายขนาดนี้เนาะ นี่คีมคีมมี พลาสติกหุ้มนะครับผม ยังโดนขนาดนี้เนาะถ้าเป็นครีมไม่มีพลาสติกหุ้มนี่น่าจะ ทะลุเลยนะมะ เลยเลยมั้งเนี่ยผมว่า อ่าตอนนี้เราได้เปิดน้ำสองที่นี่ เราเปิดน้ำเข้าไปครับผม อัดน้ำเข้าไปเต็มละ ก็ดูน้ำมันจะรั่วไหมมันก็ ไม่รั่วนะครับผมตอนนี้เรารอมาห้านาทีแล้ว น้ำไม่รั่ว อ่าเคสนี้ Sandto Shop ต้องขอโทษลูกค้าเจ้าของรถด้วยนะครับผมก็ทำงานประมาทไปนิดนึงนะครับผม ก็คิดว่า ครีมดึงแล้วก็ดึงมันจะออกนะครับผม ดึงมันจะออกมันเหมือนจะออกแต่ว่ามันไม่ออกครับผมครีมมันรูดก่อนนะผมครีมรูดปุ๊บเนาะ ครีมรูดปุ๊บมันมันก็จะมีแรงดันตึ๊กแบบนี้นะครับผมเข้าเลยตึ๊กทีนึงแล้วลองอีกทีนึงปึ๊กตึ๊กทีนึงได้สองแผลครับผม ทีเนี้ย แซนโต้ก็เลยถอดหม้อน้ำเออ ถ้าตอนได้ถอดก็จบแล้วครับผมแต่ว่า ก็ กลัวงานมันบานปลายเนาะแต่ว่านี่นี่บานปลายกว่านะถ้าถ้ารั่วมาแล้วนี่ยาวเลยนะครับผม ก็โดนไปสองสองทีครับผมสองแผล แต่ว่าโชคดีที่ไม่ทะลุนะครับผมก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับผมคืออ่าทำให้หม้อน้ำชำรุดนะครับผมไม่สวยงามนะครับผมแต่ก็ไม่รั่วนะครับผม แต่รอดูใช้งานไปบางทีมันบางนะผมโดนแรงดันอาจจะรั่วได้ ตามหลังครับผมเดี๋ยวตรงนี้ต้องแจ้งลูกค้าทีหนึ่งให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม โอเคเรา เทสน้ำมาห้านาทีแล้วไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปประกอบที่รถได้เลยครับผม